อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 กลับแมนยูไหม เซอร์แรดคลิฟแสดงจุดยืนถึงเมสันกรีนวูด เซอร์เจมส์แรดคลิฟผู้ถือหุ้นรายย่อยของแมนยูไนเต็ด แสดงจุดยืนส่วนตัวต่อเมสันกรีนวูดกองหน้าทีมชาติอังกฤษ หลังถูกสื่อสอบถามว่าผีแดงจะดึงเขากลับมาจากเกตาเฟ่หรือจะขายทิ้งในซัมเมอร์นี้ กรีนวูดถูกสโมสรปล่อยให้ย้ายไปเล่นในลาลิก้าเพื่อหนีปัญหาถูกแฟนบอลแอนตี้หลังคดีฉาวเมื่อเดือนมกราคม 2022 จนถูกแมนยูไนเต็ดสั่งพักงานจากนั้นแม้สุดท้ายแล้วเขาจะไม่ถูกดำเนินคดีก็ตาม หลังย้ายไปเล่นในกับเกตาเฟ่แบบยืมตัวกรีนวูดมีผลงานที่ไม่เลวและถูกลือว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในลีกกระทิงดุ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าผีแดงหวังดึงดาวยิงเด็กบ้านวัย21กลับคืนสู่สโมสรในซีซั่นหน้าหรือไม่ ล่าสุดเซอร์แรดคลิฟได้สัมภาษณ์ถึงกรณีของกรีนวูดหลังถูกสอบถามโดยสื่อตั้งข้อสังเกตว่าเขาพร้อมเปิดประตูต้อนรับการกลับมาของเมสันกรีนวูดแม้ก่อนหน้านี้จะคาดการณ์ว่าเขาจะไม่ลงสนามในสีเสื้อเรดอาร์มี่อีกต่อไปแล้ว ผมสามารถพูดถึงหลักการได้เท่านั้นผมไม่อาจพูดถึงเมสันได้ผมคุ้นกับสิ่งนี้หลักการเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเรายังมีประเด็นอื่นให้ต้องพิจารณา คุณต้องดูแลคนหนุ่มที่ไม่ได้โตขึ้นในสถานการณ์ที่ดีที่สุดพวกเขามีเงินมากและพวกเขาไม่ได้รับคำแนะนำอย่างที่สมควรได้รับเสมอไป สิ่งจำเป็นที่เราต้องทำเมื่อมีปัญหาแบบนี้คือการทำความเข้าใจถึงผลกระทบที่แท้จริงเราจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างยุติธรรมเพื่อมูลค่าของสโมสรมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเราจะจัดการกับเรื่องนี้เราต้องมองถึงความจริงและพิพากษาอย่างยุติธรรมก่อนตัดสินใจไม่ใช่เรื่องเหมาะสมที่ผมจะไปวิจารณ์เมสันกรีนวูด แมนยูออกแถลงการอัปเดตอาการเจ็บของลุคชอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการว่าลุคชออาจกลับมาลงสนามอีกครั้งก่อนสิ้นสุดฤดูกาลแม้ว่าอาการบาดเจ็บที่ขาทำให้เขาต้องพักนานหลายเดือนก็ตาม สโมสรจำเป็นต้องมีการประเมินเพิ่มเติมเพื่อระบุถึงรายละเอียดแต่เราคาดว่าเขาจะหายไปหลายเดือน ลุคชอถูกเปลี่ยนออกก่อนจบครึ่งแรกในเกมล่าสุดที่แมนยูบุกชนะลูตันทาวน์ 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เขาโดนถอดออกจากช่วงพักครึ่งในนัดชนะแอสตันวิลล่า อาการเจ็บครั้งล่าสุดทำให้ชอจะพลาดเกมลงสนามเตะกระชับมิตรทีมชาติอังกฤษและนั่นอาจลามไปถึงการติดทัพลุยยูโร 2024 อีกด้วย อาร์เตต้าโอดปืนเล่นผิดฟอร์ม มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยอมรับว่าทีมของตนเล่นผิดฟอร์มไปจากเดิมและไม่มีความดุดันในการกดดันฝ่ายตรงข้าม อาร์เซนอลบุกไปพ่ายให้กับปอร์โต้ 1-0 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยเกมนัดที่ 2 จะกลับไปเล่นที่สนามที่อังกฤษวันที่ 12 มีนาคมนี้ พวกเราต้องจัดการสิ่งต่างๆให้ดีกว่านี้ พวกเราไม่สามารถคว้าชัยชนะด้วยวิธีการที่พวกเราจัดการกับบอลแบบในวันนี้ได้ หากพวกเราต้องการเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศก็ต้องเอาชนะคู่แข่งให้ได้ และนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องทำในเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียม พวกเราขาดการคุกคามฝ่ายตรงข้าม ขาดในเรื่องความดุดัน โดยเฉพาะการเล่นกับบอลในพื้นที่สุดท้าย พวกเราทำได้ดีกว่านี้ ผมคิดว่าปอร์โต้เป็นทีมที่จัดการแนวรับได้อย่างมีวินัยมาก และพวกเขาทำลายจังหวะของเราตลอดเวลา มีสิ่งที่พวกเราต้องทำให้ดีกว่าเดิม พวกเราต้องรู้ถึงความคาดหวัง พวกเราแตะตัวใครไม่ได้เลย เพราะทุกๆครั้งมันจะกลายเป็นฟรีคิก พวกเราจะเรียนรู้เรื่องนั้น เตรียมตัวให้ดีขึ้น และเดินหน้าเพื่อลงมืออีกครั้ง